สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Way Grown Channel พี่โจนะครับ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Way Grown Solution นะครับ วันนี้เราก็มาถึงเรื่องJavaScript Function นะครับผม อันนี้เป็นตอนที่ 5 แล้วนะครับผม ก็ ฟังก์ชันนะครับคืออะไรนะฟังก์ชันก็คือเป็น ที่รวมชุดคำสั่ง นะครับ เพื่อทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่เราต้องการนะครับ ในการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับ เราสามารถ พัฒนาฟังก์ชันขึ้นมาใช้งานเองได้ หรือใช้งานฟังก์ชัน ที่ทาง JavaScript จะเตรียมไว้ให้นะครับ หรือเรียกทางว่า library นะครับ มันก็จะมีฟังก์ชัน ตามมาตรฐานต่างๆ ให้เราสามารถเรียกใช้งานได้ นะครับ อย่างเช่น ฟังก์ชันในการดึงค่า วันที่เวลาปัจจุบันนะครับ ฟังก์ชันในการคำนวณตัวเลข ต่างๆนะครับ ฟังก์ชันในการแสดงผล อันนี้คือ Standard Function ที่มากับทาง JavaScript จัดเตรียมไว้ให้เรานะครับ ซึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือเราสามารถ เขียนฟังก์ชันนะครับขึ้นมาใช้งานเองได้ เราเรียกอีกอย่างว่า user define นะครับ ซึ่งในตอนนี้เราจะมาเรียนรู้การ พัฒนาฟังก์ชันนะครับขึ้นมา ใช้งานเองนะครับผม ประโยชน์ของฟังก์ชันนะครับผม ก็1นะครับลดความซ้ำซ้อนนะครับของคำสั่ง นะครับ อย่างเช่นเรา มีการแสดงผลนะครับข้อมูลนะครับ แบบนี้หลายๆหลายจุด นะครับ ในการเขียนโปรแกรมเนี่ย เราสามารถลดนะครับความซับซ้อนได้คือสามารถเขียนเป็นฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ รวบคำสั่งต่างๆไว้ในฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วก็สามารถเรียกใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่เขียนเป็นฟังก์ชัน สมมติว่าเรามีการใช้งานการแสดงผลเนี่ยทั้งหมด 10 จุด 10 ที่นะครับ ในการทำงานของโปรแกรมเราเนี่ย เราก็ต้องเขียนคำสั่งนี้ไว้ที่ 10 ที่ ปัญหาคือว่าถ้าเรามีการแก้ไขในการแสดงผล นะครับเราก็ต้องตามแก้ 10 ที่ บางที เกิดประเด็นคือแก้ไม่หมด นะครับ ก็ การทำงานก็จะไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็คือ รวบไว้ในฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ เรียกใช้งานที่ณจุดตำแหน่งนั้นนะครับ ตอนแก้ไขก็จะแก้ไขได้ง่ายนะครับผม อันที่สองก็คือเป็น generic นะครับก็ความหมายก็คือว่า เราสามารถพัฒนาฟังก์ชันเนี่ยที่มีทางการทำงานที่หลากหลาย เขียนฟังก์ชันเดียวชื่อเดียวนะครับ แต่สามารถทำงานได้หลากหลาย อย่างเช่น เขียนฟังก์ชันในการคำนวณนะครับหาปริมาตรนะ แล้วก็เขียนฟังก์ชันเดียว แต่สามารถคำนวณหาปริมาตรของ วงกลมก็ได้ ปริมาตรของสี่เหลี่ยมก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถัดมาสามารถ reusable ก็คือสามารถนำไปใช้ นะครับ ที่อธิบายไปตอนก่อนหน้านี้ก็คือว่า เราสามารถรวบนะครับคำสั่งที่มีการใช้งานหลาย ๆ หลาย ๆ จุดนะครับหลายๆตำแหน่งในการเขียนโปรแกรมเนี่ย แล้วก็เขียนไว้ที่ที่เดียวก็คือเขียนไว้ในฟังก์ชัน นะครับ แล้วก็นำฟังก์ชันนี้ไปเรียกใช้งานตามจุดต่างๆ ที่เราต้องการให้มันทำงานนะครับผม รูปแบบคำสั่งนะครับ ในการเขียนฟังก์ชันขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าฟังก์ชัน นะครับเว้นวรรค ตามด้วยชื่อฟังก์ชัน นะครับ ชื่อฟังก์ชัน ก็ตั้งให้สื่อความหมายนะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดนะครับในวงเล็บก็คือตามด้วยพารามิเตอร์ นะครับ แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็ปีกาเปิด นะครับ ข้างในฟังก์ชันก็คือ ตามด้วย statement ก็คือคำสั่งที่ต้องการให้มันทำงาน นะครับ แล้วก็ปีกาปิด นะครับผม ในการเขียนฟังก์ชันเนี่ยครับพารามิเตอร์เนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ก็ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ ก็เป็นเขียนฟังก์ชันพิมพ์ว่าฟังก์ชัน นะครับเว้นวรรคตามด้วยชื่อฟังก์ชัน แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิด แล้วก็ปีกาเปิดทำด้วย statement หรือคำสั่งที่ต้องการทำงาน แล้วก็ปีกาปิดนะครับ ผมขออธิบายนะครับ ตัวพารามิเตอร์เนี่ยนะครับ หน้าที่มันคืออะไรนะครับ หน้าที่ก็คือรับ ก็คือตัวแปรที่เราประกาศขึ้นมา เพื่อทำหน้าที่ในการรับค่า นะครับ เข้ามาใช้งานภายในฟังก์ชัน นะครับ ตัวแปรนะครับ ก็เรียนรู้ไปแล้วว่ามันประกาศยังไงนะฮะก็สามารถกลับไปย้อนดูคลิปที่ 2 ได้นะครับ เรื่องการประกาศตัวแปรนะครับ ก็ประกาศตัวแปรไว้ในวงเล็บนะครับ จะเป็นเก็บเลขจำนวนเต็ม จะเป็น เก็บข้อความนะครับ ประกาศไว้แล้วตอนเราจะ นำค่านะครับ ส่งจากภายนอกเข้ามาเนี่ยก็คือส่งผ่านตัวพารามิเตอร์นะครับ แล้วก็ เราสามารถนำค่าจากตัวพารามิเตอร์นี้มาใช้ในฟังก์ชันของเราได้นะครับ จะมาใช้ในการคำนวณใช้ในการแสดงผลต่างๆ ได้หมดนะครับ การนำฟังก์ชันนะครับ หรือการพัฒนาฟังก์ชันเนี่ยนะครับตำแหน่งที่สามารถพัฒนาได้เนี่ยก็จะมี 2 ส่วนก็คือส่วนของ header กับส่วนของ body ที่อยู่ในหน้าเว็บนะครับ แต่ที่นิยมใช้เนี่ยก็คือพัฒนา ฟังก์ชันเนี่ยไว้ในส่วนของ header นะครับ แล้วก็นำมาเรียกใช้ในส่วนของ body นะครับผม ก็สามารถ เขียนฟังก์ชันนะครับไว้ในตัว header นะครับ ได้ก็คือ สร้าง tag script ขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างฟังก์ชันไว้ในนั้นนะครับ แล้วตอนเรียกใช้ก็มาเรียกใช้ตามจุดต่างๆนะครับใน body นะครับ หรืออีก ทางหนึ่งที่นิยมใช้กันก็คือว่าเขียนฟังก์ชันไว้ในไฟล์ นะครับที่เป็นนามสกุล .js นะครับ แล้วเราก็ทำการ reference อ้างอิงไฟล์นี้ผ่านทาง header ก็ได้นะครับ ก็แนะนำให้ได้ทำแบบนั้นจะดีกว่านะครับ ในการเขียนฟังก์ชัน ขึ้นใช้งานเอง ฟังก์ชันจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทก็คือฟังก์ชันที่ คืนค่า ครับกับไม่คืนค่านะครับ ฟังก์ชันที่คืนค่าหมายความว่า เราทำการพัฒนาเขียนฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ฟังก์ชันมีการคำนวณอะไรบางอย่าง และจะมีการส่งค่ากลับคืนออกไป ในการ กรณีที่มีการเรียกใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้จะทำงานเสร็จก็จะมีการคืนค่าส่งกลับคืนออกไป นะครับ เราสามารถนำค่าที่ คืนออกมาจากฟังก์ชันนี้นำไปใช้งานต่อได้นะครับ ส่วนฟังก์ชันที่ไม่มีการคืนค่าหมายความว่า เราแค่ทำการเขียนฟังก์ชันขึ้นมานะครับ เมื่อทำการเรียกใช้ฟังก์ชัน และฟังก์ชันทำงานเสร็จครับก็ จะจบการทำงานไปนะครับ จะไม่มีการส่งค่ากลับคืนออกมาจากฟังก์ชัน นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มทำการ เรียนรู้การนะครับเขียนฟังก์ชันที่มีการคืนค่านะครับ ก็รูปแบบ การเขียนฟังก์ชันนะครับ ก็เหมือน ในส่วนของเนื้อหาในส่วนแรกนะครับ ก็คือพิมพ์คำว่าฟังก์ชัน นะครับ เป็นวรรค ตามด้วยชื่อฟังก์ชัน นะครับ จากตัวอย่างนี้ก็จะ ฟังก์ชันชื่อว่า prod นะครับ วงเล็บเปิด จากตัวอย่างนี้ฟังก์ชันจะมี พารามิเตอร์อยู่ 2 ตัวก็คือ price นะครับ แล้วก็คอมมาแล้วก็ qty แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ price ก็คือตัวแปรที่จะทำการรับค่าจากภายนอก นะครับ ก็คือราคาสินค้าเพื่อมาทำการคำนวณนะครับ ส่วน qty ก็คือตัวแปรนะครับ ที่จะทำหน้าที่ในการเก็บค่าจำนวนของสินค้า นะครับ ที่มีการสั่งซื้อนะครับ เพื่อเอามาคำนวณภายในฟังก์ชันนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดปีกกาเปิดนะครับ แล้วก็คำสั่งในการคำนวณนะครับ ก็คือ x เท่ากับ price คูณกับ qty และปิดด้วย semicolon นะครับ บรรทัดนี้ก็คือทำการนำค่านะครับ จากตัวแปร price มาคูณกับค่า จากตัวแปร qty นะครับ มาคำนวณกัน นะครับ คูณกันก็คือ จะได้ค่านะครับผลลัพธ์เก็บไว้ที่ตัวแปร x นะครับ แล้วบรรทัดถัดมาก็คือ return x ปิดด้วย semicolon คำสั่ง return นี้ก็คือเป็นการคืนค่า นะครับของตัวแปร x ออกไปจากฟังก์ชัน นะครับ แล้วก็ปีกาปิดนะครับเพื่อจบการทำงานของฟังก์ชันนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างในการเขียนฟังก์ชันนะครับเพื่อทำการคำนวณ นะครับ เอาราคาคูณกับจำนวนนะครับ แล้วก็ส่งค่าคืนกลับไปนะครับ ตัวอย่างการเรียกใช้งานฟังก์ชันนะครับ ก็มีตัวแปร product นะครับ เท่ากับ prod วงเล็บนะครับ แล้วก็ส่งค่าเข้ามาก็คือ 2 นะครับคอมมา3วงเล็บปิดปิด semicolon บรรทัดนี้ก็คือการเรียกใช้ฟังก์ชัน prod นะครับ แล้วก็มีการส่งค่าเลข 2 มาให้กับตัวแปร price นะครับ แล้วก็ส่งค่าเลข 3 มาให้กับตัวแปร qty นะครับ เพื่อทำการคำนวณ นะครับ ก็คือ ฟังก์ชันมันก็จะเอามาคูณกันนะครับ แล้วก็ส่งค่ากลับคืนมาก็คือเอา2คูณ3ได้6นะครับ ก็ ส่งกลับคืนมาเก็บไว้ที่ตัวแปร product นะครับ อันนี้คือผลที่ได้นะครับก็คือ หลังจากที่ส่งค่านะครับ เลข2ไปให้ตัวแปร price นะครับ แล้วก็เลข3ไปให้ตัวแปร qty นะฟังก์ชันก็จะเอา ค่าตัวแปร price คูณกับค่าตัวแปร qty นะครับ แล้วก็ เก็บไว้ที่ตัวแปร x นะครับ ก็จะมีค่าเป็น6นะครับ แล้วก็ส่งค่าตัวแปร x กลับคืนออกมานะครับ จากภายนอกนะครับเพื่อ ในการเรียกใช้ฟังก์ชันนี้สามารถนำค่าที่ได้จากฟังก์ชันนี้ไปคำนวณต่อได้ หรือเอาใช้งานต่อได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มลุยทำตัวอย่างนะครับผมตัวอย่างแรกก็คือเป็นการเขียนฟังก์ชัน ที่ไม่มีการคืนค่านะครับผมความหมายของไม่มีการคืนค่าหมายความว่าเมื่อ เราเขียนฟังก์ชันนี้เสร็จแล้วมีการเรียกใช้นะครับ แล้วเมื่อฟังก์ชันทำงาน เสร็จสิ้นเนี่ยก็จะไม่มีการคืนค่าอะไรออกไปให้นะครับ มันทำงานจบภายในตัวมันเองเลยนะครับผม ตัวอย่างนี้นะครับก็คือเป็นการเขียนฟังก์ชันในการแสดง ข้อความออกทางหน้าเว็บนะครับผม โดยสามารถกำหนด สีครับและขนาดของข้อความได้นะครับผม ในการเขียนฟังก์ชันนะครับ เราจะเขียนไว้ที่ไฟล์นะครับ .js นะครับผม อย่างตัวอย่างนี้คือเราตั้งชื่อไฟล์ว่า script นะครับ .js นะครับ แล้วเขียนคำสั่งลงไปนะครับ ก็พิมพ์คำว่าฟังก์ชัน หาเป็นวรรค ตามด้วยชื่อฟังก์ชันในที่นี้ตั้งชื่อว่า show นะครับวงเล็บเปิด และตามด้วยพารามิเตอร์นะครับ ในที่นี้จะมีพารามิเตอร์อยู่ 3 ตัวนะครับ ตัวแรกชื่อว่า text text ก็คือทำหน้าที่ในการรับค่าข้อความ นะครับที่ต้องการให้แสดงผลบนหน้าเว็บนะครับ แล้วก็คอมมาตามด้วย พารามิเตอร์ตัวที่ 2 ก็คือ text size นะครับ text size ก็คือ รับค่าขนาด นะครับของ ตัว ข้อความนะครับ เราต้องการให้ข้อความมีความ เล็กใหญ่ขนาดไหน สามารถ ส่งค่าเข้ามาได้ที่เป็นตัวเลขนะครับผม แล้วคั่นด้วยคอมมาสุดท้ายนะครับ text color คือรับค่าสี เราสามารถกำหนดสีให้กับข้อความได้ นะครับ ก็คือใส่เป็นชื่อสีเลย แล้วต้องการให้เป็นสีแดงก็ใส่คำว่า red นะครับ ต้องการให้เป็นสีเขียวใส่คำว่า green นะครับ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับผม ต่อมาใส่ปีกาเปิดนะครับผม แล้วก็ตามด้วยคำสั่งนะครับ ที่เราต้องการให้มันทำงาน ในนี้คือคำสั่งที่เราจะทำให้ทำงานก็คือทำการแสดง ข้อความนะครับ โดยสามารถกำหนดนะครับ ขนาดและสีในข้อความได้นะครับ ดังนั้นคำสั่งนี้เราจะมีคำสั่งที่เข้ามาช่วยในการเซต นะครับขนาดและสีของข้อความได้ก็คือคำสั่ง ของ CSS นะครับ Cascade Style Sheet นะครับ โดยข้อความนี้จะแสดงอยู่ในแท็ก p นะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปรนะครับ ว่า msg เท่ากับ ทีนี้เราต้องการที่จะ นำข้อความมาแสดงในแท็ก p นะครับ ข้อความชุดนี้เราถือว่าเป็นข้อความดังนั้นมันจะ คลุมด้วย double quote นะครับ ก็คือ ว่า msg เท่ากับนะครับ double quote ตามด้วยแท็ก p นะครับแท็ก p ก็ใส่สไตล์นะครับแท็ก p ก็ใส่สไตล์สไตล์ก็คือคำสั่งที่จะกำหนดนะครับ รูปแบบในการแสดงผลของตัวอักษรนะครับ อันแรกก็คือ color colon นะครับ color นี้ก็คือเป็นคำสั่งของ CSS นะครับผม เป็นใช้ในการกำหนดสีของข้อความนะครับ เราจะนำค่าของตัวแปร text color นะครับ มา ต่อกับ คำสั่งของ CSS นะเราก็ใช้เครื่องหมายบวกนะครับแล้วตามด้วยตัวแปร text color นะครับ แล้วก็เครื่องหมายบวกเพื่อทำการต่อข้อความ ชุดถัดไปนะครับ เราตามด้วย double quote นะครับผม แล้วก็ตามด้วย semicolon เพราะเราต้องการเซต นะครับกำหนด รูปแบบของขนาดตัวอักษรด้วยนะครับ โดยใช้คำสั่ง CSS นะครับ แล้วก็ตามด้วย font ขีด size นะครับ colon นะครับ แล้วก็ตามด้วยค่านะครับเพื่อกำหนดก็คือค่าจากตัวแปร text size นะครับ ก็เครื่องหมายบวกก็ตามด้วย text size นะครับ แล้วก็เครื่องหมายบวกปิด นะครับ แล้วก็นี่มีการปิดแท็ก p นะครับผม โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมีการนำข้อความไปแสดงในแท็ก p นะครับ ก็คือเอาค่าจากตัวแปร text ไปใส่ นะครับ ก็บวก text นะครับ แล้วก็ เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ double quote นะครับ แล้วก็ปิดแท็ก p นะครับ แล้วก็ double quote ปิดแล้วเป็น semicolon นะครับ อันนี้คือรูปแบบนะครับในการนำคำสั่งนะครับ อื่นๆมาร่วมกับ JavaScript นะครับ ในนี้เราจะมีคำสั่งของ HTML ก็คือ tag p แล้วก็คำสั่ง CSS นะครับ ซึ่งอยู่ในสไตล์นะครับ มาร่วมแล้วก็ต่อกับค่าของตัวแปรนะที่เราต้องการเอามากำหนดให้แต่ละ attribute ของคำสั่ง CSS นะครับ ซึ่งตัวแปรเนี่ยเป็นค่าของ JavaScript นะครับ ก็ต้องเอามาต่อโดยใช้เครื่องหมายบวกนะครับ มาต่อร่วมกัน พอเซตเสร็จก็เก็บค่าทั้งหมดนี้ไว้ให้ตัวแปร msg นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาค่าที่ได้เนี่ยไปแสดงผลทางหน้าเว็บ โดยใช้คำสั่งนะครับ JavaScript ก็คือ document.write นะครับ แล้วตามด้วยวงเล็บเปิดแล้วก็ตามด้วยค่าของตัวแปร msg วงเล็บปิดด้วย semicolon นะครับ แล้วก็ปีกกาปิดของฟังก์ชันนะครับผม โอเค อันนี้คือฟังก์ชันนะครับ การใช้งานนะครับ เราก็จะมีการเรียกใช้โดยอ้างการอ้างอิงจากไฟล์ script.js ที่ไฟล์ html นะครับ แล้วก็ทำการเรียกใช้ฟังก์ชัน show นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเรียกใช้งานฟังก์ชัน show กันนะครับผมอ่ะโดยไปสร้างไฟล์นะครับ ชื่อว่า script5.html โอเค ก็ใส่แท็ก html นะครับ เปิดแท็ก head ตรงนี้เราจะมีการอ้างอิงนะครับ ไฟล์ script5.js นะครับ ซึ่งจะอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันกับไฟล์ script5.html นะครับ การอ้างอิงก็คือใส่แท็ก script ใส่ type เท่ากับ text/javascript นะครับ แล้วก็ทำการอ้างอิงไฟล์ script5.js นะครับ ก็ใช้คำสั่ง csr เท่ากับนะครับ แล้วก็อ้าง path หรือที่อยู่ของไฟล์ ในที่นี้ไฟล์ script5.js กับไฟล์ html5.html เนี่ยมันอยู่โฟลเดอร์เดียวกัน เราสามารถใส่ชื่อไฟล์ script5.js ได้เลยนะครับผม โอเค นี่คือการอ้างอิงไฟล์ เพื่อเราจะทำการเรียกใช้ฟังก์ชัน show เสร็จแล้วก็สร้างแท็ก body นะครับ แล้วก็สร้างสคริปต์แท็กสคริปต์ขึ้นมานะครับ เพื่อจะทำการเขียนคำสั่ง JavaScript ลงไปในนี้นะครับ ก็แท็กสคริปต์นะครับ type เท่ากับ text นะครับ slash javascript นะครับ แล้วก็ทำการเรียกใช้ฟังก์ชัน show ก็พิมพ์ show วงเล็บเปิดปิดปิด semicolon แค่นี้เองนะครับ แล้วก็เป็นแท็กสคริปต์ปิดแท็ก HTML เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาลองรันตอนนี้การเรียกโชว์ลืมไปนะครับ โชว์เนี่ยต้องมีการส่งค่าให้กับตัวแปร parameter นะครับผม มีอยู่ 3 ตัวก็คือข้อความ ขนาดของข้อความแล้วก็สีของข้อความในนี้เราใส่ข้อความคำว่า welcome ในหน้าเว็บจะแสดงคำว่า welcome ขนาดก็คือ 100 นะครับ 100 พิกเซลนะครับ สีก็คือสี blue นะครับ ก็คือสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวเราลองรันดูนะครับดูผลลัพธ์ หน้าเว็บก็แสดงคำว่า welcome นะครับ ขนาด 100 พิกเซลนะครับ แล้วก็ เป็นสี blue สีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสี เป็นสีแดงนะครับ พิมพ์คำว่า red แล้วลองรันใหม่ นะครับ ใส่สีเป็นสีแดงนะครับ ข้อความก็จะกลายเป็นสีแดงนะครับ แสดงคำว่า welcome ขนาด 100 พิกเซล แล้วก็เป็นสีแดงนะครับลองเปลี่ยนขนาดนะครับ เปลี่ยนเป็น 150แล้วก็เปลี่ยนข้อความนะครับ welcome เพิ่มข้อความมาเว้นวรรค to to 2 เว้นวรรค Wego เว้นวรรค channel โอเค แล้วก็เปลี่ยนเป็นสี orange orange สีส้มนะครับผม เราจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีส้ม ขนาดตัวอักษรเป็น 150 นะครับผม โอเค แล้วก็เปลี่ยนข้อความนะครับใส่ไปให้ฟังก์ชัน welcome to Wego Channel นะครับ ขนาดตัวอักษร 150 พิกเซลนะครับ แล้วก็สีเป็นสี orange ก็คือสีส้มนะครับ ส่งมาให้ฟังก์ชันนะครับ มันก็จะ เรียกใช้ฟังก์ชัน show นะครับ โอเค แล้วก็ลองรันโปรแกรมดูนะครับ โอเค ข้อความก็เปลี่ยนนะครับ Welcome นะครับ to Wego Channel ข้อความมันใหญ่ไปเดี๋ยวลองเปลี่ยนหน่อย ใส่ไปสัก100โอเคนะครับ โอเคนะครับ Welcome to Wego Channel นะครับ เป็นสีส้มนะครับ เป็นสีของ บริษัทนะครับผม โอเค อันนี้คือการเขียนฟังก์ชันนะครับ ที่ไม่มีการคืนค่านะครับ โอเค ต่อไปเราจะทำการเขียนฟังก์ชันนะครับ ที่มีการคืนค่านะครับ ความหมายนะครับ ก็คือ เมื่อฟังก์ชันทำงานเสร็จนะครับ มันก็จะมีการคืนค่า นะครับ ออกไปณตำแหน่งที่มีการเรียกใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เราสามารถนำค่าที่ได้เนี่ยไปใช้งานต่อได้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปที่ไฟล์นะครับ script5.js นะครับ ในนี้จะสร้างฟังก์ชันนะครับ ชื่อว่า area นะครับ ก็คือทำหน้าที่ในการคำนวณหาค่าพื้นที่ นะครับ พื้นที่ของ สี่เหลี่ยม นะครับผม ก็พิมพ์คำว่าฟังก์ชันเป็นวรรคตามด้วยชื่อฟังก์ชัน ในที่นี้ตั้งชื่อว่า area วงเล็บเปิด แล้วตามด้วย parameter ในที่นี้จะมี parameter อยู่ 2 ตัวครับ ก็คือ L L ก็คือความยาวนะครับคอมมาตามด้วยตัวแปร W W ก็คือความกว้างนะครับวงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ปีกกาเปิด แล้วก็ตามด้วยคำสั่งนะครับ ในนี้ก็ประกาศตัวแปร a นะครับ เพื่อทำการเก็บค่านะครับ การคูณกันระหว่างค่าของพารามิเตอร์ตัวแปร L กับตัวแปร W นะครับ ก็คือ var a เท่ากับ L คูณ W ไปด้วย semicolon นะครับ แล้วก็มีการ return ค่าของตัวแปร a ออกไป ก็พิมพ์คำว่า return เป็นวรรคตามที่ชื่อตัวแปร a แล้วเป็นด้วย semicolon แล้วก็ ปีกกาปิดของฟังก์ชันนะครับผม โอเค อันนี้คือฟังก์ชันในการคำนวณหาค่าพื้นที่นะครับ ก็คือเอาค่าตัวแปร L กับ W มาคูณกัน เก็บไว้ที่ตัวแปร A แล้วก็มีการคืนค่าออกไปนะครับผม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ทำการเรียกใช้นะครับ อ่ะทีนี้เราจะกลับมาที่ไฟล์ script5.html นะครับ เนื่องจากเรามีการอ้างอิงไฟล์ script5.js เรียบร้อยแล้วนะครับที่ head นะครับผมเราสามารถเรียกใช้งานฟังก์ชัน area ได้เลย ทีนี้ฟังก์ชัน area เนี่ยมันมีการคืนค่า กลับมาให้ เราก็ต้องมีการประกาศตัวแปรเพื่อทำการรับค่าที่ตัวแปร ที่ฟังก์ชัน a นะครับส่งกลับคืนมาให้นะครับแล้วก็ประกาศตัวแปร x นะครับว่า x เท่ากับ แล้วก็ทำการเรียกใช้ฟังก์ชัน area นะครับวงเล็บเปิด ต้องส่งค่าให้กับตัวแปรพารามิเตอร์ 2 ตัวก็คือ l กับ w นะครับ ก็ส่ง เลข 10 นะครับ ไปให้กับตัวแปร l นะครับ แล้วก็คอมมาส่งเลข 2 ไปให้กับตัวแปร w แล้ววงเล็บปิดปิด semicolon นะครับ มันก็จะเอาค่า 10 กับ 2 ไปทำการคำนวณก็คือเอาไปคูณกัน แล้วก็ส่งค่ากลับคืนมาให้ นะครับ ก็คือได้ค่า 20 ส่งมาให้มาเก็บไว้ที่ตัวแปร x เสร็จแล้วเราก็เอาค่าตัวแปร x ไปแสดงผล ในที่นี้เราจะแสดงผลผ่าน ฟังก์ชัน show นะครับผม ก็เรียกใช้ฟังก์ชัน show นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ใส่ค่าตัวแปร x ลงไปนะครับ เพื่อให้แสดงผลนะครับ แล้วก็ คอมมาแล้วใส่ขนาดจะให้ขนาดตัวอักษรเท่าไหร่ นี่ใส่ไป150นะครับ คอมมานะครับ แล้วก็ใส่สีนะครับ นี่ใส่สีแดง นะครับผม แล้วก็เล็บปิดเป็น semicolon นั้นค่าของ ตัวแปร x จะแสดงผลออกมานะครับ ผ่านฟังก์ชันโชว์นะครับจะลองรันโปรแกรมดู ผลที่ได้นะครับ ก็แสดงเลข 20 ออกมานะครับ เป็นสีแดงขนาด 150 พิกเซลนะครับ อันนี้คือค่าของตัวแปร x ที่มันแสดงผล นะครับ อันนี้คือการพัฒนาฟังก์ชัน ทั้งฟังก์ชันที่ ไม่มีการคืนค่าและก็มีการคืนค่า นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ถ้าคิดว่าเนื้อหาคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Way Grown Channel ถ้าไม่อยากพลาดคลิปถัดไป อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ